สำหรับใครที่ผ่านมาเจอกับคลิปนี้นะคะ กฎแรงดึงดูดนำพาให้คุณได้มาเจอคลิปนี้และได้มาฟังข้อความในคลิปนี้นะคะ ถ้าในช่วงชีวิตปัจจุบัน คุณรู้สึกไม่พึงพอใจในตัวเอง อยากเปลี่ยนนิสัยตัวเอง อยากออกจากตัวตนเก่าๆ อยากเยียวยาบาดแผลตัวเองได้ ความรู้สึกอยากเหล่านี้ค่ะ มันสะท้อนว่าเราไม่ยอมรับตัวเองอย่างที่ตัวเองเป็นจริงๆ เรายังไม่ได้อยู่ในจุดที่เรารักตัวเองโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะค่ะ เพราะเราต้องรอ รอแบบให้เราออกจากตัวตนเก่านี้ก่อน ให้เรามีนิสัยที่ดีขึ้นก่อน หรือเราต้องทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จก่อน มันเป็นความรู้สึกที่มันอยากหนีจากสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ แต่มันไม่ได้ผิดนะคะ เพราะมันไม่มีผิดไม่มีถูก เพียงแต่จะแบ่งปันว่าตอนที่เราเคยอยู่ในความรู้สึกแบบนี้ค่ะ ณ ตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ แล้วมันก็ยิ่งทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ไม่สามารถพาตัวเองมาอยู่ในพลังงานที่มันดีขึ้นได้อะค่ะ แล้วมันก็วนอยู่แบบนั้นนานมากๆ แต่ในวันที่หาความรู้มาเรื่อยๆ แล้วก็ทดลองมาเรื่อยๆ ก็ได้ได้พบว่าจับจุดได้ว่าความรู้สึกไหนที่มันจะพาเราอ่าออกจากตัวตนเดิมๆ ทำสิ่งใหม่ๆได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นอ่าเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ที่ที่เราก็ชอบตัวเราเหมือนกัน คนเราก็จะมีภาพเนาะว่าเราอยากเป็นแบบนี้แบบนี้ หรืออย่างน้อยเราก็แค่อยากอยากออกจากบางพฤติกรรมที่แม้แต่ตัวเราเราก็รู้สึกว่ามันมันไม่โอเคที่เราเป็นแบบนี้อะค่ะ มันเริ่มจากการที่เราต้องจูนความรู้สึกของเราค่ะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องทำในทุกๆวันด้วยนะคะ ในช่วงเวลาก่อนนอนแล้วก็ตอนตื่นนอน เราเราจะต้องจูนให้ความรู้สึกของเรามันมาอยู่ที่จริงๆตอนเนี้ยเราเราไม่ได้จะอยากเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองนะ เราในวันนี้ที่เดินทางมาถึงวัยนี้ในวันนี้ เราทำดีที่สุดแล้ว เพราะว่าชีวิตที่มันได้พบเจอกับประสบการณ์มากมาย ผู้คนมากมาย ที่เราไม่ได้เกิดมาแล้วเรารู้เลยว่าทำอะไรแล้วจะเสียใจ คบคนแบบไหนแล้วมันจะผิดพลาด มันจะมันจะทำให้เรามีความทุกข์ มีความเครียดอะค่ะ เราจะไม่รู้มาก่อน แต่การมีชีวิตมันก็เหมือนได้ทดลองใช้ชีวิตไปแล้วเราก็จะได้รู้ว่า เออเนาะ เราเราถึงจะต้องมีประสบการณ์มันต้องผิดพลาดก่อนนะคะ เราถึงจะได้คำตอบ เพราะงั้นอ่ะเราต้องเข้าใจตัวเองว่าเราจนถึงวันเนี้ย ที่เราอาจจะมองว่าโอ้เราเก่งไม่เท่าคนนั้นเลยคนนั้นความสามารถเยอะกว่าเราเราอาจจะต้องวางการเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นไว้เลยอะค่ะแล้วก็ต้องรักต้องเมตตาต้องเข้าใจตัวเองมากๆต้องอ่อนโยนแล้วก็ต้องปลอบประโลมตัวเองอยู่เสมอเลยว่า ไม่เป็นไรทำแม้ว่าจะทำผิดพลาดพยายามแล้วแต่มัน เอ่อ มันก็ยังผิดอยู่แบบนั้นเดี๋ยวจะบอกว่ามันจะต้องทำอะไรอีกนะคะ คือ ในในโมเมนต์ที่มันผิดพลาดซ้ำๆอ่ะก็ ไม่เป็นไรฝึกไม่เป็นไรไปเรื่อยๆค่ะแรกๆมันก็จะเป็นอยู่ยังไงมันก็จะยังรู้สึกมันจะเป็นนะคะแต่เราฝึกไม่เป็นไรไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะค่อยๆเริ่มแบบ เข้าใจตัวเองให้อภัยตัวเองเมตตาตัวเองได้มากขึ้นไปเรื่อยๆเองค่ะแต่เราต้องเราต้องมีความคิดความรู้สึกที่ว่า เราไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงตัวเรานะเราพอใจตัวเองในวันนี้แล้วแต่เราอ่ะจะเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆให้ตัวเองมันจะต้องอยู่บนชุดพื้นฐานความคิดที่ว่า เราไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรนะเราแค่จะเพิ่มกิจกรรมใหม่ๆเพิ่มสิ่งใหม่ๆเพิ่มแนวคิดใหม่ๆเพิ่มการดูคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มการหาความรู้ใหม่ๆเราเพียงอยากเพิ่มเติมสิ่งดีๆให้ให้จิตใจและร่างกายของเราเวลาจะทำอะไรให้อยู่บนพื้นฐานความรู้สึกแบบนี้อะค่ะเหมือนสรรหาสิ่งดีๆให้ให้ใจให้กายตัวเองแทนที่จะเป็นความรู้สึกว่า เออฉันไม่ชอบแบบนี้เลยฉันอยากเลิกทำแบบนี้ฉันไม่ชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้เหมือนกัน คือเราจะต้องเอาความความรู้สึกที่อยากเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆหาอะไรดีๆให้ตัวเองมาแทนที่ไอ้ความรู้สึกที่ไม่ชอบตัวเองอยากหนีจากตัวตนเดิมๆอะค่ะอันนี้คือเรื่องของการจูนความรู้สึกตั้งความรู้สึกนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปอ่ะมันก็คือการที่เรารักเมตตารักไร้เงื่อนไขให้ตัวเองให้อภัยตัวเองซ้ำๆทำผิดร้อยครั้งก็ให้อภัยร้อยครั้งใจดีปลอบประโลมให้รู้ว่ามันไม่ได้ง่ายเพราะถ้าง่ายอ่ะสังคมมันคงขาวสะอาดมันคงเป็นอะไรที่ ที่เป็นโลกแบบ เหมือนแบบ การ์ตูนที่เราแบบสามารถจะแต่งให้มันดีแค่ไหนก็ได้ใช่ไหมแต่จริงอันนี้มัน โลกมันก็จะมีสองด้านเสมอ แต่แต่ตัวเราอะค่ะ เราก็จะต้องเอ่อ เมตตาตัวเอง ผิดซ้ำ ก็เมตตาซ้ำๆใจดีซ้ำๆจนกว่าเราจะอ่อนโยนจะปลอบประโลมตัวเองได้แล้วรู้สึกว่ามันไม่เป็นไรจริงๆนะมันแก้ไขไม่ได้ในเร็ววันมันออกจากตัวตนเดิมๆไม่ได้มันยังทำอะไรไม่สำเร็จ ไม่ได้ความความที่ตัวตัวของเราเองรู้สึกว่าตัวเราเองไม่ได้ดั่งใจอะค่ะไอความรู้สึกแบบนั้นอะมันคือความรู้สึกที่ใจร้ายกับตัวเองอะค่ะเราต้องค่อยๆไปปลดล็อกความรู้สึกนั้นแล้วก็รักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไขเลย มันมันเหมือนที่ เอ่อ ยกตัวอย่างความรักของแม่เนาะที่เรามักจะรู้ว่าเออลูกจะเป็นยังไงแบบแม่ก็รัก เราเราต้องรู้สึกรักไร้เงื่อนไขให้ตัวเองแบบนั้นนะคะ พอเรารู้แบบนี้แล้วอะ ใจของเรามันขยายมากขึ้นมันอ่อนโยนขึ้นมันก็จะเริ่ม เปลี่ยนไปอยู่ในโซนพลังงานที่ดีขึ้นตัวเราเองจะมีพลังงานที่ดีขึ้นเราจะสัมผัสตัวเราเองได้เลยว่า คำพูดไม่ดีคนเคยทำพฤติกรรมนี้สถานการณ์แบบนี้เราเคยรู้สึกแย่มากกว่านี้แต่เราเริ่มเริ่มแบบ ตัดสินน้อยลงเราจะเข้าใจว่าเออเขาก็ต้องเจออะไรมาเนาะเขาถึงเป็นแบบนี้เออฝนมันก็ตกตามฤดูกาลถ้ามันตกมาก น้ำท่วม ก็ก็เพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติมันถูกมนุษย์ใช้งานเยอะมากๆสภาพอากาศมันถึงแปรปรวน เราจะเข้าใจอะไรตามความเป็นจริงแบบนี้ค่ะแล้วมันจะเกิดการยอมรับ ยอมรับไปอย่างที่มันเป็น แต่มันก็ยังออกไม่ได้ถ้าเราไม่ฝึกจิตให้มาคุ้นเคยกับการที่อยู่ปัจจุบันขณะอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้การไปฝึกเดินให้รู้ว่าตัวเองเดินหรือกระทั่งการถ้าใครสะดวกแบบไหนก็ได้นะคะตัวเราอะ เราได้ทดลองมาหลายอย่างเราจะรู้ว่าการทำให้ตัวเองมีสติมีสมาธิอะมันไม่จำเป็นจะต้องนั่งนิ่งๆเท่านั้นทุกการกระทำที่แม้แต่เรานั่งกินข้าวอะค่ะก็ตั้งใจนั่งกินข้าวอย่างเดียวเคี้ยวอาหารให้ละเอียดเพื่อช่วยให้ร่างกายแบบ ย่อยได้ดีขึ้นนึกถึงแบบว่าเรากำลังช่วยร่างกาย ตอบแทนร่างกายสำนึกรู้คุณในร่างกายอยู่ว่า เขาอยู่เพื่อเรามาแค่ไหนเราต้องช่วยเขานะไม่ให้เขาทำงานหนัก มากอยู่ฝ่ายเดียวอะไรแบบนี้ค่ะที่มันเป็นพื้นฐานที่รักร่างกายแล้วก็รักจิตใจตัวเองเลือกที่จะ ปฏิเสธและกล้าหาญที่จะปฏิเสธและตัดอะไรที่ค่อยๆฝึกไปนะคะไม่ต้องเอาเป็นเอาตายรีบร้อนแบบว่าอยากอยากเปลี่ยนแปลงเร็วๆนะค่อยๆทำไปแต่มันจะ ประกอบด้วยสามหลักประมาณนี้ค่ะที่เราจะต้องจูนความรู้สึกว่าเราไม่ได้ไม่ชอบอยากจะหลุดออกจาก ตัวตนนี้นะเราจะเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆแล้วก็การรักไร้เงื่อนไขการให้อภัยตัวเองซ้ำๆค่ะแล้วก็การฝึกสติให้จิตมาคุ้นเคยให้จิตมันได้มีช่วงเวลาที่มาอยู่กับปัจจุบันสิ่งที่เราทำอยู่ตรงหน้าค่ะทำงานซักผ้าตากผ้ากินข้าวดื่มน้ำเดิน คือฝึกแบบอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น พอมันไม่ได้หายไปไหนนะคะ แม้ว่าวันหนึ่งเราจะมีสติทำได้เล็กน้อยอะ แต่มันถูกสะสมนะคะ จิตมันก็จะค่อยๆคุ้นชินว่ามันมีโอกาสได้มาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะคะ แล้วมันจะค่อยๆ อ่า เก่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น เหมือน เหมือนเริ่มต้นออกกำลังกายอะค่ะ แรกๆมันยังไม่เห็นอะไร แต่นานวันไปมันจะแข็งแรงขึ้นแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ